เราเดินทางมาสู่แคมป์กิเลนวัลเลย์เนี่ยหลายต่อหลายวันแล้วนะครับ ถ้านับจริงๆก็คือเสาร์อาทิตย์จันทร์นะฮะก็สามวันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการ training หนักๆแบบนี้สิ่งที่จะเยียวยาพวกเขาได้ก็คือครัวกิเลนวัลเลย์ของทีมงานพี่อังนั่นเองนะครับ ก็จะรังสรรค์เมนูต่างๆ เพื่อมาให้น้องๆขุนพลกิเลนผยองของเราฟื้นฟูจากอาการเหนื่อยล้านะครับ ซ้อมมาเหนื่อยๆมาเห็นเมนูอาหารแบบโอ้โหถูกปากอาหารอร่อย ทานข้าวอร่อยๆ มีให้เลือกหลายเมนูนะฮะ มีผลไม้ท้องถิ่นในย่านนครราชสีมา เครื่องดื่มสมุนไพรนะครับ แล้วก็การเอาใจใส่ของทีมงานของพี่อังนะฮะ ก็ทำให้น้องๆขุนพลกิเลนผยองของเราสดชื่นขึ้นมาอย่างฉับพลันกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเมนูประจำมื้อเที่ยงของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นเมนูอะไร ตามขุนพลกิเลนผยองของเรามารับประทานอาหารมื้อเที่ยงกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
เฮล
สวัสดีค่ะวันนี้มีทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อหนึ่งบะหมี่หนึ่งค่ะ
ไม่เล็ก ไม่น้ำ ไม่ผัก ไม่เนื้อ
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาแล้วครับ ผมไม่กินแล้ว มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับพี่
มีวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นค่ะ
แค่นี้
ใช่ใช่แล้ว
น่าทานจังเลย
น่าทานไหมคะ
อ่าอุ้ยมีเนื้อสดด้วย
มีเนื้อสดด้วย
คือทำไม่ทันครับน้องๆมาออกันแล้ว
ต่อเส้นเลยคะ
เอาเส้นอะไรต่อครับ
บะหมี่เนื้อ ได้เลย น้ำอะไรเอาน้ำใจหรือเอาน้ำหมู เนื้อนะคะเนื้อใช่ไหม มาเอ๋
ต้มต้มยำเนี่ยหมู
ต้มยำหมูค่ะหมูย่างค่ะ ต่อเส้นอะไรคะข้างหลัง
ไม่ได้กินเนื้อ
ข้างหลังเส้นอะไรคะ หมูด้วยนะคะ เนื้อ อะไรอะไรมันจบพริกไทยสองกระปุกนี้
ขอน้ำเลยครับ
ขอเติมพลัง
เยอะไหมครับ ไม่เยอะครับ ไม่เยอะเต็มช้อนเลย
มีครับสั่งเลย
ต้องรอก่อนเหรอ
ได้ครับ เน้นความไตพี่
มี เส้นหมี่ขาวครับบะหมี่เส้นอะไรครับผม
เส้นเล็กเส้นเล็กเยอะหน่อยเนื้อ
แอบมาแอบมาให้กำลังใจ
เส้นเล็กเนื้อไม่ใส่ผักบุ้ง
ผมบะหมี่กันเนื้อ
บะหมี่เนื้อนะคะครับ แล้วก็เส้นอะไรต่อจ๊ะ น้าเอ๋บะหมี่หรือหมี่
บะหมี่ อันนี้บะหมี่เนื้อ อันนั้นเล็กหมูเล็กเนื้อเส้นเล็กเนื้อยัง มีครับ
อาจ้าเล็กเนื้อจ้าต่อจ้า มาริโอทานเส้นอะไร ของโออะไรดีอ่ะ โค้ชมาริโอเส้นอะไรคะ
มาริโอ noodle
Only white, huh?
White.
Maybe yellow. Yellow, yellow. Yellow maybe.
Yellow มี
Yellow
โอเค Beef or
Yellow and uh,
เอง
โค้ช
ด้านหลังเส้นอะไรคะ อ้าวสั่งพี่นะโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์
หลับหลับแล้วหลับ
โจ๊กเกอร์นอนก่อนไหม
Ready.
เส้นอะไรบะหมี่เหลืองไหม
เอาเกาเหลาครับ
เกาเหลา
เกาเหลาพิเศษเนื้อ
เราพิเศษนะ
เนื้อแบบไหนเอโจ๊กเกอร์
อะไรพี่
เนื้ออะไรอ่ะ
อาจารย์มาคืน
ของผมครับ
ต่อ
เอา เส้นหมี่ครับ
บะหมี่หรือหมี่คะ
เส้นหมี่ขาว เนื้อหรือหมูครับ
อ่าน้องเอ๋